ครับ สวัสดีครับผม MAN FC ครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งร้านนี้กำลังดังใน อยุธยาไกด์เลย ร้านเก่าๆข้างทาง สังกะสีนะครับอ๋อ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ครับโอ้ ร้านนี้เขาว่าเด็ดนะ ขายมานานอ่ะ ร้านเก่าๆอย่างเงี้ยครับอืมอร่อย คลาสสิก ครับเนื้อ โอ้ แบบบ้านๆโบราณโบราณเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออิสลามครับ อืม
ลูกมันเส้นอะไร
เอาเอาเส้นหมี่ครับ
รวมนะ
เส้นหมี่เนื้อรวม ครับผม ปกติเห็นคนต่อแถวเยอะมากเลย
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เขานั่งก็เลย
ฮะ อ๋อปกตินั่งกินเนี่ย
นั่งกิน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วก็ไม่ให้นั่ง
ผมจะผ่านมาหลายรอบเห็นคนยืนต่อแถว
จ้ะ ตอนนี้แบบคนซาไปหน่อยนึงคือมันโควิดมันเยอะ
อ๋อโควิด
จ้ะมันเยอะคนคนข้างคนข้างนอกก็ไม่ค่อยเข้ามา
ใช่ซาไปเลยใช่ไหม
แต่ก็จะมีบางบางที่ก็แบบว่าคนจะดู
ครับ
คนจะดูแล้วเพิ่งจะมากันก็มี แต่ก็ให้เขาใส่ถุงไปแต่เขาเอานะ
อืม เขาใส่ถุงกลับบ้านเหรอ
เออเราก็เราก็บอกกับเขาว่าอย่างเงี้ยมันลำบากใจ เขาก็อยากจะนั่งกินนี่เราก็โอเคแต่ให้เขานั่งเขาแบบ
<laughs> ครับผม
เขาก็กลัวเวลาเขาไม่เห็นเราอ่ะเราจะไม่ได้ขาย
อืม
ต้องเข้าใจต้องเห็นใจ
อยากนั่งเอาบรรยากาศ
เออ
กินที่ร้านมันอร่อยกว่า
ใช่
กับเนื้อรวมครับนี่
เนี่ย
โอ้ ผ้าขี้ริ้ว เน้นเลย <laughs>
ตัดแล้วก็ตัดเลย
ยอดครับ นี่สั่งกลับบ้านครับผมเดี๋ยวไปลองกินดู
ถุงเดียวใช่ไหมคะ
ฮะถุงเดียวครับ
ถุงเดียวเหรอ
กินคนเดียว
เอาน้ำข้นเอาน้ำใส
อ่าน้ำใส
มากก็กินน้ำข้นกันนะ
ครับ